ดีจ้าตัวเองตอนนี้ผมอยู่ที่ตรัง ผมก็อยู่กับพี่สมศักดิ์แล้ววันนี้พี่จะพาผมไปไหนบ้างครับตอนนี้ครับ
ที่วัดภูเขาทองและที่มีพระนอนตรงเทิดมโนราอายุกว่า 1,200 ปีออกจากวัดภูเขาทองก็ไปเข้าไปในหมู่บ้านไปชมกลุ่มกล้วยหินฉาบ
มากกว่าหนึ่ง
ใช่
การเลี้ยงไก่ดำ
โอ้อย่าตกใจอย่าตกใจผม
แล้วก็ล่องแก่งครับ
ล่องแก่ง ต้องยอมรับนะผมไม่เคยมาเที่ยวตรังแบบนี้เลย พี่ครับแล้ววัดแห่งนี้ก็คือจุดเด่นที่มันแตกต่างจากวัดอื่นๆนี่คืออะไรนะครับ
วัดนี้เป็นวัดที่มีพระนอนตรงเทิดมโนราอายุกว่า 1,200 ปี
มากกว่า 1,200 ปี
ครับมาถึงก็สักการะพระนอนตรงเทิดมโนราแต่ที่สำคัญนะครับวัดแห่งนี้จะไม่มีการจัดพิธีอ่านศพพิธีอ่านต่างๆที่นี่เขาจะปฏิบัติธรรมและที่สำคัญวันที่
ยัง
13 เมษายนจะมีการแสดงมโนราที่วัดนี้ทุกปีครับ
ครับ แล้วก็เท่าที่ผมได้อ่านประวัติมาเนี่ยครับที่นี่คือปากถ้ำเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
เล่าต่อกันว่ามีทรัพย์สินสิ่งมีค่า
ที่อยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำเขาเลยปิดปากถ้ำไม่ให้ใครเข้ามาหาอันนี้เป็นของมีค่า
ที่เขาค้นพบด้านในส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่ง
ที่เขาค้นพบ แค่ส่วนหนึ่งมีกระดูกของมนุษย์โบราณด้วยครับ
อ๋อโครงกระดูกมนุษย์โบราณมากกว่า 3,000 ปีอ๋อแค่อารมณ์เหมือนฟอสซิลไปแล้วใช่ไหมครับที่มันติดกับดิน
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็คือถ้วยของสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ด้วยของสมัยก่อนบ้างของสมัยนี้บ้างเขา แบบเป็นสถานที่สะสมของเขาไปด้วยสมัยก่อนเขาร่อนแร่
อันนี้คือไม้หรือเหล็กเหรอครับ
อันนี้ไม้ครับไม้
อันนี้คือไม้ด้วยเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่มันเป็นตองเหลือง
อันนี้ไม่ใช่เหล็ก ขนาดจุดแรกนะครับมันก็มีอะไรที่ทำให้ผมว้าวแล้ว
สมัยก่อนจะเป็น รูปแบบนี้เลยสมัยก่อนและตรงนี้เขาดูหินคล้ายกับเจ้าแม่กวนอิมเขาเลยสร้างรูปเจ้าแม่กวนอิมไว้หนึ่งรูปครับ
ครับ
นู่นรังผึ้งหลวงครับภูเขาลูกนี้จะมีผึ้งหลวง
โอ้ตกใจสุนัขแจกฟรีนี่คืออะไรนะครับ
ถ้าใครจะเมาเลี้ยงก็เมาไปได้เลย
อ๋อยินดีได้เลยอ๋อ
ครับ
ขนาดประตูนะมีลวดลายคือแบบสวยมากผมเข้าใจแล้วทำไมคนต่างชาติชอบมาวัดที่ประเทศไทยเหมือนกับพอเวลาผมไปที่ญี่ปุ่นผมก็จะถ่ายเกี่ยวกับศาลเจ้าญี่ปุ่นใช่ไหมพอเวลาผมไปที่รัสเซียที่ประเทศยุโรปโปแลนด์อาจจะมันจะมีโบสถ์เยอะผมก็เข้าไปคือเราสามารถเรียนรู้ว่าโอ้คนที่นี่เขามีความเชื่อวัฒนธรรมอะไรยังไงโอเคตรงนี้ก็คือโบสถ์ สวัสดีครับโบสถ์แห่งนี้มีความสำคัญยังไงเหรอครับ
โบสถ์ทรงล้านนานี่คือเป็นการผสมผสานระหว่างทางภาคเหนือและก็ทางภาคใต้นะครับเอามาประยุกต์กันท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์แดงเนี่ยก็ท่านได้นำความรู้แล้วก็นำสถาปัตยกรรมทางนี้ครับมาสร้างไว้ที่วัดภูเขาทองนะครับให้เป็นสถานที่สำหรับคณะศึกษาหรือว่านักปฏิบัติธรรมที่ได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาเรียนรู้สำนักงานธกส.
สำนักงานจังหวัดตรังเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมให้ความรู้เรื่องการทำท่องเที่ยว สร้างการเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เราสามารถที่จะสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวโดยชุมชนของบ้านเขาหลักได้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับของวัดภูเขาทองคือเป็นโบสถ์ ทรงอกเหลี่ยม ในโบสถ์ก็มีพระนอนทรงเทิดมโนราจำลองที่กระจกเนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์เป็นพุทธประวัติต่างๆแล้วก็คนจังหวัดตรังด้วย
ผมรู้สึกว่ามันสวยมากโอ้นี่เงินริงกิตมาเลเซียแสดงว่าต่างชาติเยอะ
คือตรงนี้นะครับมันจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย มาจากมาเลเซีย มาจากสิงคโปร์
แน่นอนว่าวัดก็คือสถานศาสนาแต่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็คือบางคนไม่ได้มาเพื่อกราบไหว้โดยศาสนามาท่องเที่ยวอย่างเดียวก็มีก็คือจะมาจุดนี้เป็นจุดแรก
ใช่ คือ ใช่มา ใช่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 
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเดี๋ยวก็คือพี่จะพาผมไป
ไปกันเลย
ปั๊มครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดที่ 2 มาที่นี้ก็มีครบเลยนะครับ ในส่วนของห้องละหมาดก็มี จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนก็มี อันนี้คือแผนที่ท่องเที่ยวเลย แสดงว่าถ้าเราจะมาเที่ยวชุมชนบ้านเขาหลักเนี่ยครับ ก็ยึดตามแผนที่นี้ได้เลยเนาะ อ๋อ อันนี้ก็คือแหล่งเรียนรู้กลุ่มทำขนมกล้วยหินฉาบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กล้วยฉาบอ๋อ แสดงว่าวันนี้คือผมจะสามารถเรียนรู้ขั้นตอนการทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราจะใช้กล้วยหินค่ะที่นี่
ครับ อ๋อ
นี่คือเราสไลด์ชิ้นนี้เราจะเก็บไว้แต่เราจะไว้ทำคุกกี้ค่ะ
เราจะไม่ทิ้งแต่เราจะไปทำอย่างอื่น
คุกใช่ค่ะทำอย่างอื่นค่ะ
โอเคครับ อันนี้คือปลูกเองเช่นกันใช่ไหมครับ
ปลูกเองค่ะในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านปลูกค่ะ
พี่ทำเร็วมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยแสดงว่าประสบการณ์กี่ปีครับกี่ปีได้แล้ว
ความชำนาญ 10 ค่ะ
เนี่ยเราก็เอาหน้าที่มันแบนๆนะน้องๆหนูๆ <laughs> เอาแบนๆลงไปชิ้นแรก
เอา ใช่
เรียนรู้ไว
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำกล้วยไปทอดค่ะ
คือทอดเราจะไม่ผสมอะไรเลยใช่ไหมครับเอาจากที่สไลด์แล้วก็มาทอดได้เลย
ตอนนี้ จ้าทอดตอนนี้ทอดไอ้แค่กรอบก่อน
ให้กรอบก่อน หอมมาก กลิ่นกล้วยออกมาเลย ในแผ่นของกล้วยเนี่ยจะมีน้ำประกอบ ซึ่งน้ำระดาแน่นอนเวลาโดนน้ำมันจะมีปฏิกิริยาใช่ไหมทำให้เป็นฟองเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเมื่อมันน้ำมันมันนิ่งอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันที่อยู่ในกล้วยออกไปหมดละ
พอเราทอดกล้วยกรอบแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการจาบเราก็เอาชิ้นกล้วยเนี้ยที่กรอบแล้วลงไปคลุกในน้ำตาล แล้วก็ลงไปทอดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ใบเตยคือใส่ในน้ำมันเลย
มันไม่ร้อน
อันนี้แบบรสชาติเปล่าเลยนะ มีความเค็มหน่อยนึงแต่ไอ้กรอบนี่ชัดเจนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากที่ได้จุ่มน้ำเชื่อมไปแล้วแล้วทอดรสชาติจะเป็นยังไง ผมนึกว่าพี่จะเอามือจุ่มครับเมื่อกี้ <laughs> โอเค อ๋อแค่ผ่านน้ำเชื่อม หลังจากทอดเสร็จเราก็ต้องพักให้มันกรอบหน่อยนึงครับ
มันก็กรอบแล้วแหละแต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่เย็น
โอเคได้ครับ โอเคไอ้นี่ชิ้นร้อนๆเนาะ แต่ว่าพอเวลากินเนี่ย มันไม่ได้หวานปอคือทำแบบกลมเขาใช้ว่ากลมกล่อมดีกว่า แต่อันนี้คือยังแบบร้อนเดี๋ยวผมจะกินแบบที่ไม่ร้อนนะมันมีทั้งหมดกี่รสชาตินะครับเป็น
มีหวานมีเค็มมีปาปริก้า
ที่ผมกินตะกี้คือหวาน
ค่ะลองชิมหวานที่เราตำเสร็จก่อนแล้ว
ได้ครับ แบบหวานนะครับ ใช่แบบอันนี้จะอร่อยกว่าแบบร้อนตะกี้ชัดเจนเลย ก็หวานกว่าเดิมหน่อยนึงแต่กลมกล่อม เดี๋ยวน้องจะช่วย พับกล่องให้พวกเราดู
อันนี้ว่าเค็มมันจะใช่ค่ะใช่แต่ว่ากินมันจะไม่สวยแล้ว
อันนี้แบบเค็ม อันนี้เค็มแท้ใช่ไหมครับ โอเคผมได้รับรู้รสหวานแล้วรสเค็มแล้ว ก็ถุงหนึ่งตก150กรัมนะครับไม่ว่าจะรสชาติไหนก็150กรัมเช่นกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
รสปาปริก้า ส่วนตัวผมปาปริก้าหวานแล้วก็เค็มแต่ขายดีที่สุดคือรสหวาน โอเคมาถึงแล้วครับแหล่งเพาะเลี้ยงไก่ดำสวัสดีครับ แต่อันนี้มันคืออะไรครับทำไมขนขาว
ไอ้นี้ภูควาน
อ๋อไก่ดำมีทั้งหมด5สายพันธุ์เหรอครับ
มีห้าสายพันธุ์ที่นี่ ใช่อันนี้ไก่เนี่ยเก็บมาควักในตู้ควักไข่
อ๋อใช้ระยะเวลากี่วันครับกว่ามันจะฟักเป็นตัว
21 วันครับ
21วัน
วันที่18จากไก่อยู่ด้านบนก็เอาลงมาด้านล่างครับเอามาใส่ตะกร้า
ครับ เพื่อรอมันฟักใช่ไหม
เพื่อ
รอมันออกอะ
ครับ
รอมันออกถ้าอยู่ข้างบนนี้มันจะหล่นลงมาตาย
รอมันออก ครับ โอ้อันนี้เขาก็จะเลี้ยงอย่างนี้ โอ้อย่าตกใจอย่าตกใจผม แต่ผมชอบไอ้ที่มันเหมือนไซงอนนี่มากเลยคอไม่มีขนว้าว คือจะบอกว่าคือผมเป็นคนชอบสัตว์มากๆคนที่ติดตามผมจะรู้มาโดยตลอดเนาะซึ่งการที่ผมมาที่ไก่ที่แบบไก่ดำแล้วมีหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากๆเป็นสวรรค์ของผมเลยบ้านของผมเลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าข้อดีของไก่ดำคืออะไรเนี่ยชัดเจนเนี่ยมันจะมีไขมันต่ำกว่าเนื้อไก่ทั่วไป 5.5 เท่าตัวแต่มีโปรตีนสูงถึง 15.35% ก็เกือบเท่าตัวเลย อันนี้ก็เป็นประวัติไก่ดำว่าเฮ้ยไก่ดำคืออะไร มีลักษณะแบบเดียวกับไก่ทั่วไปทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามีสีดำเท่านั้นดำทุกอย่างยกเว้นเลือดกับตับ มาจากมองโกเลีย มองโกเลียจะอยู่ระหว่างประเทศจีนกับรัสเซีย หลาย ๆ ที่ก็เลี้ยงแต่ที่เนี่ยเขาจะมีพิเศษของเขา
อันนี้ประมาณสัก3 สัปดาห์แล้วเอามาใส่ในนี้ ชุมชนเขาไปเลี้ยงเขาจะมาขายที่กลุ่มอย่างเดียว ก่อนที่จะขายก็ต้องแจ้งให้ทางกลุ่มก็ทราบ และทางกลุ่มก็จะซื้อกลับกิโล200
อ๋อ ไก่แต่ละสายพันธุ์เขามีการซื้อขายยังไงครับ
เป็นลูกไก่ก็มีลูกไก่ตัว200ตัวละ100 ตัว 150มี
อ๋อครับ
ก็ตวสเขาจะมาช่วยเกี่ยวกับเงินสนับสนุน การให้ความรู้ซึ่งจะเป็นการต่อยอดให้กับชุมชนในหมู่บ้านครับ
แล้วก็ไก่ดำก็คือหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นครับไก่ดำ
ล่าสุดก็อันนี้
อ่างแสงอาทิตย์
พลังแสงอาทิตย์
อ๋อ ที่นี่ใช้พลังโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์เหรอครับแม้แต่ไอ้ตู้ฟักไข่นี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์ใช่เพราะ
ใช่ใช่ โซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่ครับ
ว่าไฟมันดับบ่อยใช่ไหมครับ
ไฟมันดับบ่อย
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปรุงอาหาร โอเค ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าครัวตุ๋นไก่ อ๋ออันนี้คือไก่ดำแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ไข่ดำอันนี้เขาตำในเก็ตไข่ดำน้องย่ามาที่มาเร็ว
นักเก็ตไก่ดำ
เอ็ดไก่ดำค่ะ
นะ
เอามาดัดแปลงจากนี่เนื้อไก่ที่มันปลดระวางแล้วอ่ะ อันนี้คือไก่ที่ว่าชำแหละ
ครับ
ตำจาก
<laughs> เสร็จแล้ว
อ๋อ เชือดเรียบร้อยโอ
ใช่แล้วค่ะ
้
อันนี้เราจัดขุนพิเศษเราจะใช้ น้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วย
จากพะโล้ก็ไม่ใช่พะโล้ใช่ไหมครับ
เครื่องยาจีน
อ๋อ เป็นเครื่องยาจีนใช่ไหมครับ แล้วครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกัน โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นล่องแก่งบ้านเขาหลัก แต่ว่าฝนตก พี่เขาก็บอกว่า เอ้ย มาพักตรงนี้ก่อน
อ๋อนี่โฮมสเตย์
อ๋อที่นี่คือโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
จัดเป็นที่สัมมนาก็ได้
ก็คือใครนักท่องเที่ยวจะมาพักที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับ
ตรงกับท่าเรือที่เราจะลงล่องแก่ง
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมแล้ว คือที่ผมถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย ผมบอกพี่เขาแล้วว่า จัดเลย ผมเต็มที่ ส่วนเพื่อนของผมมันมีกล้องอยู่ เอาแบบสบายๆ ผมเต็มที่เลย กันไว้ก่อนเปิดดู ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> ไปแล้ว โอ้โห ฝนตกด้วย วันนี้น้ำตื้นหรือว่าสูงครับ
น้ำปกติเลยครับผม
ปกติ พอดีพี่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาเขาจะตั้งชื่อว่าเป็นหินหัวใจ สบายๆอ่ะครับ ขอแบบความแรงกว่าเมื่อกี้ได้ไหมพี่ สบายสบาย พี่เขาบอกว่าที่นี่จะเป็นจุดที่ขึ้นชิงช้าที่สวยที่สุด
โดดเลย โดด โอ้ ไม่ใช่กระโดดเลยแบบนี้
ในระหว่างที่เราจะไปน้ำตกเนี่ยเราก็ได้เอาเรือมาเก็บ แล้วก็ฝนมันตกหนักมากๆ ซึ่งเราก็นั่งรอ กาแฟและระหว่างที่รอ พี่ก็เอาข้าวหลาม ที่บ้านเขารัก มาให้เรากิน <laughs> วิธีการแกะ
โอ้เดี๋ยวไปเติมตัวเลยที่ กับผมโอ้มาต้องทำแบบนี้อยู่
ครับ
กินกาแฟกันยัง
ครับ
อร่อย
คืออากาศมันหนาวใช่ไหมแล้วเวลากินของเราแต่รสชาติจะออกเค็มๆหน่อย
อ๋ออร่อยเลย
ผมว่าสุดยอด
กะทิ กะทิมันเยอะที่หัวมัน
ลองดูครับทุกคนฝนเริ่มตกแล้วเริ่มหยุดแล้ว เมื่อกี้นะคือพื้นแบบ
ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกนะครับน้ำตกบ้านเขาหลัก ในช่วงเดือนมีนาเมษาน้ำไม่ขาดครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลย
โอเคครับ นี่ก็เป็นฉากสุดท้ายแล้วโอ้โหการมาเที่ยวบ้านเขาหลักวันนี้เนี่ยมันเต็มที่มากเลยนะผมไม่เคยมาเที่ยวตรังแบบนี้มาก่อนเลยและผมก็ไม่คิดว่าตรังจะมีสถานที่อย่างนี้เดียวก็เริ่มตั้งแต่วัดภูเขาทองไปกล้วยฉาบไปดูไก่ดำล่องแก่งแล้วมาน้ำตกคือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มันครบรสสามารถจบในที่นี้ที่เดียวส่วนใครที่มาตรังเนี่ยนะห้ามพลาดเด็ดขาดที่จะมาชุมชนบ้านเขาหลักชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้ที่เดียวครบรสเดี๋ยวผมไปแล้วผมไม่ไหวแล้ว